สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเว็บเล่นหมากรุกสากลนะครับสำหรับเอาไว้ใช้ฝึกซ้อมนะครับ ซึ่งเว็บที่ผมจะพูดถึงนี้คือเว็บ playok dot com นะครับ วิธีเข้าก็พิมพ์เลยครับ ดับเบิลยู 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 ดอท playok dot com นะครับ dot com พอเข้าไปปุ๊บก็จะเจอหน้าต่างแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็คลิกไปที่หมากรุกสากลนะครับ เอ่อ มันมีหลายเกมให้เล่นมากนะครับ แต่เราจะเล่นหมากรุกสากล อ่า พอเข้าไปปุ๊บ ตรงนี้ก็ เอ่อ จะสมัครสมาชิกก็ได้นะครับ สิบ วินาทีก็ได้แล้ว หรือจะกด เอ่อ guest ก็ได้นะครับ หรือแขก พอเข้าไปปุ๊บก็จะมีโต๊ะต่างๆครับ สามารถเลือกเล่นได้ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นเวลานะครับ แล้วก็เราก็สามารถสร้างห้องได้ด้วยนะครับ หรือว่าเราจะย้าย ย้ายห้องก็ได้นะครับ ซึ่งมันเป็นเว็บ เว็บนี้ผมชอบมากนะครับ ข้อดีของเว็บนี้ก็คือมัน มันเป็นเว็บที่ใช้ง่ายมากนะครับ แล้วก็เป็นเว็บที่เรียบง่ายนะครับ เหมาะสำหรับคนที่แบบไม่อยากไม่ชอบอะไรยุ่งยากนะครับ ก็ playok นี้เลย อ่ะ งั้นเดี๋ยวผมจะลองมาเล่นดูนะครับ สักเกมหนึ่ง ลองหาดูก่อนนะครับ เอ่อ เอาอันไหนดี เดี๋ยวกลับมานะครับ อ่า ผมกลับมาแล้วนะครับ ผมเจอกับ เอ่อ คนชื่อนี้นะครับ กาเซีย สองศูนย์หนึ่งสี่ ก็เขาเดินมาแล้วนะครับ เขาเดิน อี สี่ พอดีเว็บนี้มัน เอ่อ มันไม่บอก notation นะครับ แต่ก็ไม่เป็นไร อ่า เขาเดิน เราสามารถขยายกระดานได้ด้วยนะครับ เห็นไหม ตำแหน่งนี้เราก็ เอ่อ รีบพัฒนาตัวหมากนะครับ เขาเดินแต้มนี้อย่างที่เรารู้กันนะครับ ไร้สาระนะครับ <laughs> เอ่อ ก็มันไม่ได้ทำอะไรนะครับ แต้มนี้ ทีนี้เขาเล่นแบบ เขาจะรีบไปไหนก็ไม่รู้นะครับ เขาเล่นแบบ aggressive มาก แต่เราก็ไม่แคร์ เพราะเรา รู้หลักการเปิดหมากอยู่แล้วนะครับ อ่า เห็นไหม เราทำการทำตามหลักการเปิดหมากเนี่ย ไม่มีผิดแน่นอนนะครับ ไม่ต้องกลัวเลย เพราะว่าถ้าเขาจิ้มเข้ามา อ่า เห็นไหม เราก็ เราก็ถอยกับ ถอยม้าลงไปก็ได้ สุดท้ายเบี้ยเขามันจะเสียทรงหมดนะครับ แถวนี้ ตรงนี้ทำยังไงดีนะครับ น่าสนใจ ตรงนี้น่าสนใจ เอ่อ จริงๆเราต้องหาทางเปิด หาทางเปิดคลอง F นะครับ แต่จะทำยังไงดี เอ่อ เขาขู่กินเบี้ยเราตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็ต้องคิดนิดนึงเนาะ จะกินหรือจะผูกดี อ่า แล้วก็ต้องตัดสินใจดีๆ ผมว่าผูก ผูกง่ายๆก็ดีนะครับ ไม่น่าผิด เพราะว่าเราพัฒนาตัวหมากไปก่อนนะครับ เราไม่ ไม่จำเป็นต้องรีบกิน แล้วตาต่อไปเราก็จะเล่น เบี้ยขึ้นไป เอฟ ห้า หรือว่า เอฟ หก นะครับ ผมว่าเล่น เอฟ ห้า ก็ไม่เร็ว หรือกินก่อนดี อ่า มันก็มี มันก็มีหลาย sequence นะครับ เอ่อ ถ้า เอฟ ห้า เขากิน อ่า ผมว่า เอฟ ห้า ไปเลยมั้ง เดี๋ยวนะ กินก่อน ตัดสินใจไม่ถูกเลยนะครับ อ่ะ ผมว่า เอฟ ห้า ไปเลยแล้วกัน พยายาม เอ่อ ขยายหมากต่อนะครับ เหมือนกับเอาเรือมาใช้งานด้วย แล้วทีนี้ถ้าเกิดเราสามารถเปิดคลอง F ได้นะครับ อันนี้คือคลอง F ก็เราจะได้กดดันตัว จี สอง เอ้ย เอฟ สอง นะครับ เพราะว่ามันเป็นจุดอ่อนของสีขาว เพราะว่าบิชอปตัวนี้ก็เล็งอยู่ด้วยนะครับ แต้ม จี หก นะครับ จี หก อันนี้ ไม่เห็นด้วยอย่างยิ่งนะครับ ตรงนี้เราเรารีบ เอ่อ เราจัดการสีขาวก่อนเลยดีกว่า จริงๆจะเล่นดำจะเล่นแต้มนี้ก็ได้นะครับ แต่ผม ผมเห็นว่าเขากินมาเรา เราก็หลบคิง แล้วก็มันยังไม่มีอะไรมากนะครับ ผมว่าเราก็กินเข้าไปก่อนเลยตรงนี้ ตรงกลางเลย เขากินเช็ค เราก็หลบคิงเข้ามุม ยังไม่เป็นไรตรงนี้เราก็กินอีกนะครับ แล้วทีนี้เบี้ย เอฟ สอง หลุด ถ้าเขากินควีนเราก็กินกลับ ตรงนี้ดำเป็นต่อชัดเจนนะครับ จะเห็นว่าจะเห็นว่าขาวไม่เดินตามหลักการเปิดหมาก ตรงนี้เรายังไม่จำเป็นต้องกินนะครับ เราหลบคิงเข้ามาเฉยๆก่อน จะได้ไม่ติดเช็คนะครับ เราค่อยกินทีหลังเมื่อสถานการณ์สงบแล้ว อ่า อันนี้ก็เป็นทริคเล็กๆ ตรงนี้ได้จังหวะก็กินเช็คก่อนละกันนะครับ เสร็จแล้วก็ยังไม่อยากรีบ ยังไม่อยากกินควีนนะครับ ก็เช็คขอเช็คอีกทีหนึ่งก่อน อ่า สร้างความกดดันให้กับสีขาวม้าปิด ไม่แน่ใจว่าอันนี้ถูกหรือเปล่า น่าจะถูกเนาะ อืม ก็ตรงนี้ผมไม่แน่ใจว่าดีสุดหรือเปล่านะครับ ตรงนี้ผมก็ถอยกลับมา เรียบๆเลยละกัน อ่า ตรงนี้เราไม่รีบ เราไม่รีบกินควีนนะครับ เพราะว่าเห็นไหม สังเกตว่าผมพยายามไม่กินก่อน ไม่เป็นฝ่ายกินก่อน เพราะว่าเขากินเรามาเราจะได้เอาเรือกินกลับ ตรงนี้มันไม่เป็นไรมากแล้วครับ เพราะว่า คิงเราปลอดภัยแล้วนะครับ ตรงนี้ค่อนข้างปลอดภัย อืม แต่ผมจะไล่บิชอปที่ อี สี่ ก่อนนะครับ ตรงนี้ ผมอาจจะเล่น ผมอาจจะเล่นอะไรก่อนดี ผมอาจจะกินไปเลยก็ได้นะเนี่ย ผมเล่นนี้ก็ได้ครับ จี หก เพราะว่าเขากิน เขากินเราไม่ได้ ถ้ากินเราเราจะเอาเรือกินม้า เอ้ย เอาบิชอปกินม้านะครับ เอ่อ ตรงนี้ก็ อ่า ฟรีนะครับ ตรงนี้ game over แล้วนะครับ ตรงนี้ เดี๋ยวเล่นต่ออีกหน่อยได้ เล่นให้จบก่อน หน้าต่อไปก็จะเล่นม้า ดี หก นะครับ เพื่อพยายามงัดบิชอป ตรงนี้ไม่เป็นไรละ ไม่ซีเรียส เพราะว่า กินไปเยอะแล้วนะครับ ตรงนี้ ง่ายสุดกินไปเลยก็ได้เนาะ จะได้ไม่เป็นปัญหา อ่า แล้วก็ยังไงต่อดี ออกมาขึ้นมา อ่า นี่ก็ได้นะครับ อันนี้ง่ายสุด สตาร์ฟไว้เลยดูนะครับ ดูทริคนี้ไว้ ม้ากับเรือเขาก็ติดอยู่ด้านหลังนะครับ ตลกดี เราจะแก้ไงก็ไม่รู้ ตรงนี้เนาะ เสร็จแล้วเราก็อาจจะ เอ่อ <laughs> ทำอะไรก็ได้นะครับ ตรงนี้ ทำอะไรก็ได้ อ่า เรายึดไว้ก็ดีนะครับ ยึดไว้ ง่ายๆ ไม่ให้เดินเลยนะครับ อ่า แล้วก็เราอาจจะ อ่า เราต้องพยายาม เดี๋ยวเราจะดันเบี้ยขึ้นไปนะครับ ตรงนี้ เรือเขากว่าจะออกมันก็สายไปแล้วนะครับตรงนี้ เพราะว่า เรากำลังจะหงายเบี้ย ชึบ ม้าเปิดก็กินเรือนะครับ แล้ววิ่งขึ้นไปหงาย เออแต้มนี้ดีกว่านะครับ แต้มนี้ดีกว่า พอดีเป๊ะ เอ่อ แต้มนี้เหรอ แต้มนี้เหรอ อ่ะ กินไปก่อน คิดไม่ทันละ จิ้มไปก่อน อ่า แล้วเราจะมาไปต่อเขานะครับ ขุดออกมาจาก ตรงนี้ต้องรีบเดินแล้ว เพราะว่าเวลาจะหมด อืม ตาต่อไปเราหงาย กิน ถอย หงาย เกมยังยังไม่เกม เมดนะครับ เย้